ทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ที่ฮอนนะฮะทุกคน Hon Cafe นะฮะปังมากอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะอยู่ที่ห้างท็อปแลนด์เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดเราเดินมาเนี่ยนะฮะจะเห็นสะพานสูงนะฮะวัดใหญ่ก็ไม่ไกลจากตรงนี้ฮะเนี่ยหาสะพานสูงเป็นเอกลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกมากๆเลยนะครับ ถ้าไปตรงนี้ก็ไปวัดใหญ่ได้อ้อมไปด้านข้างนี่อย่าเพิ่งตาลาย วนไปถึงวัดใหญ่วัดนางพญาวัดราชบูรณะและนี่คือห้างท็อปแลนด์ทุกคนก็จะมี Hon Cafe เปิดตั้งแต่เก้าโมง ปิดทุ่มหนึ่งนะฮะทุกคนจ๋าจะเป็นแนวแบบนี้ฮะ Crafted Coffee Hard Made Desserts นี่เลิศมาก มีเสื้อผ้าขายด้วยนะอุ้ยเห็นเงาตัวเองด้วยทุกคน ไม่อยากให้เห็นเงาตัวเองนะฮะ นี่ฮะเราสามารถขับรถตรงเนี้ยขึ้นไปถึงนู้นเลยทุกคนลงไปถึงนู้นโลตัสโคกช้าง อยากให้ทุกคนมาพิษณุโลกก็มาแวะมาที่ฮอน แล้วก็ไปวัดโคกช้างด้วย เพราะว่าเป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรนะฮะเลี้ยงช้างอยู่ที่นั่นนะตอนทรงพระเยาว์แล้วตรงนั้นก็มีที่พักเลอปาร์คที่เราไปมาแล้วไปพักมาแล้วแล้วชอบมาก ที่ไหนชอบเราก็จะบอกต่อทุกคน นี่ฮะบอกต่อสิ่งดีๆน้องๆจ๋าพี่อยากจะรู้จังเลยว่า ปิดวันไหนหยุดเปิดทุกวันเหรอฮะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยใช่ไหมคะแล้วจะหนูหนูหนูชิดๆหน่อยจะได้อยู่ในเฟรมเดียวกัน จะได้แบบว่าให้ชาวโลกรู้ถึงรอยยิ้มทำไมถึงชื่อฮอนน่ะ
เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะมาจากคำว่าหนังสือค่ะ
ภาษาญี่ปุ่น เอาไปว่าหนังสือนี่นี่นี่มีหนังสือ แสดงว่าเป็นเหมือนอะไรทำเหมือนเป็นห้องหนังสือสมุดอะไรเงี้ยเหรอฮะอ๋อมาพักมาชิลแล้วก็ข้างในนี่เป็นยังไงฮะเป็น safe zone
ใช่ค่ะตอนนี้ที่ร้านจัดเป็นงาน Season New Safe Zone ค่ะช่วงนี้จะจัดถึงวันที่ สิบห้ามิถุนายนนี้ค่ะ
อ๋อเป็นนิทรรศการอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
แล้วหลังจากวันที่สิบห้าแล้วจะยังไงฮะจะเปลี่ยน
อ่าอาจจะเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆต้องรอติดตามใช่
เป็นธีมไปเรื่อยๆอ๋อโทษอันนี้เปิดมานานแล้วยังฮะลูก
เปิดมาได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วก็นานนะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรงสะพานสูงใช่ไหมเขาเรียกสะพานสูงมีแห่งเดียวในเมืองสองแควใช่ไหมหรือว่ามีที่อื่นอีกไหมสะพานแบบนี้พี่ว่าน่าจะมีที่นี่แล้วก็ลอดสะพานไปก็เป็นรถไฟใช่ไหมฮะแล้วก็ล้อมตรงเนี้ยไปไม่ว่าจะไปซ้ายขวาก็ถึงพระพุทธชินราชวัดใหญ่นะวัดราชบูรณะแล้วหนูรู้จักวัดโคกช้างไหมแต่เคยได้ยินโคกช้างใช่ไหมฮะพี่ไปมาเลยไปเลอปาร์คมาแล้วตรงนั้นจะมีวัดที่พระนเรศวรเลี้ยงช้างแถวนั้นเขาเลยเรียกว่าวัดโคกช้างเป็นวัดเทพกุญชรไงวัดเทพกุญชรมีพระมีพระพิฆเนศที่องค์ใหญ่มหึมาไงที่เป็นเพิ่งที่ดังๆสีชมพูแล้วก็มีไอ้ไข่ที่เขาถูกหวยอยู่ในวัดด้วยใกล้ๆกับเลอปาร์คแล้วโลตัสอาหารเยื้องๆกันทางเข้าเลอปาร์คก็เลยอยากจะบอกเส้นทางเวลาใครมาพิษณุโลกเนี่ยก็นึกถึงจากถ้าไปมิตรภาพเนาะก็มาเนี่ยฮะมาหาฮอนได้ยะไม่ไม่ยากเลยอยู่ในท็อปแลนด์ห้างท็อปแลนด์เนาะแล้วมีเสื้อด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตอนนี้ที่ร้านเอามาเป็นตัวโช ค่ะ ถ้าสนใจสามารถสแกนสั่งซื้อออนไลน์ได้ค่ะตัวนี้จะเป็นใช่ค่ะ
สั่งซื้อออนไลน์ได้ เป็นเสื้อจากยังไงฮะเป็น
เป็นการ collab กันระหว่างงาน exhibition ค่ะ ตัวนี้เขามาจัดงานแล้วก็ collab
อ๋อ มาจัดงานด้วยแล้วพอหมดวันที่สิบห้าเสื้อนี้ก็ยังอยู่ไหม
ใช่
หรือว่าเปลี่ยนไปอีก
น่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
น่าจะเปลี่ยนไปอีก อ๋อ นึกว่าเสื้อมีตลอด เออ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าจะไม่มีเสื้อปกติเฉพาะงานนี้มีถึงมีเสื้อใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อโอเค นะฮะ แล้วที่นี่มีเมนูอะไรที่หนูแนะนำให้พี่หน่อยไหมฮะ ให้ชาวโลกรู้ว่า
ค่ะจะเป็นทางด้าน
มีเมนูหน้าตาสวยๆ อุ้ยดูสิทุกคน อืม หน้าตาดีมาก
จะมีที่เอาไปเสิร์ฟจะเป็นตัว
นะฮะ
breakfast in bed ตัวนี้จะเป็นเมนูที่จัดมาเพื่องาน exhibition ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูกาแฟจะเป็นนมคอนเฟกต์กับกาแฟช็อตเอสเปรสโซ่แล้วก็
อ่า
top ด้วยคอนเฟกทางด้านบนค่ะ
อ่า โอเค
เครื่องดื่มกับเบเกอรี่ที่ร้านเขาจะทำเองทุกรายการเป็น homemade ค่ะ
อันนี้ทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ หน้าตาดีเก่งจังเลย ดูสิทุกคน เนี่ย สวย อย่างนี้ก็ซื้อมานั่งมองอะสิ ใช่ไหม กว่าจะกินได้นี่ต้องแบบว่ามองแล้วมองอีกเพราะสวยมากนะฮะ น่าทานมากเลย อร่อยแน่นอนนะฮะ นะฮะ แล้วนี่คือน้ำที่เสิร์ฟฟรีให้กับลูกค้าที่มา เป็นน้ำอะไรฮะอย่างนี้ น้ำเปล่าแต่มีส้ม อ่า โอเค ทุกคนนี่อยู่ในห้างเลยนะทุกคน แอร์เย็นๆฉ่ำๆฮะ นะฮะ ช่วงไหนที่คนมากันเยอะสุดปกติที่ร้านที่แบบช่วงที่คนเยอะๆมากัน
เป็นก็เป็นช่วงเทศกาลพวกวันนักขัตอะไรคนจะมาเดินห้างกันเยอะใช่วันช่วงบ่ายๆเที่ยงบ่าย
ช่วงเวลาเที่ยงหรือว่าบ่ายยังไงฮะ บ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแต่เปิดเก้าโมง
ๆใช่ค่ะร้านเปิดเก้าโมง
แล้วห้างเปิดเก้าโมงด้วยป่ะหรือว่าสิบโมง
ห้างเปิดสิบเอ็ดโมงค่ะถ้ามาตอนเช้าเก้าโมงก็เข้าประตูทางด้านหน้า
ห้างเปิดสิบเอ็ดโมง เราเข้าประตูนี้ได้เลยทุกคนหน้าสะพานสูงนะฮะโอเค นะฮะบรรยากาศกันเองมากๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน หน้าตาดีนะฮะ รสชาติดีมากทุกคน เก่งมาก ทำรสชาติได้อย่างเลิศเลอมาก อืม เนี่ย มีความเป็น ไม่เละไงอร่อย อร่อยไปหมดฮะ เลิศฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับนี่คือ Hon Cafe at สองแคว in พิษณุโลกนะฮะทุกคน อ่ะบอกข่าวแล้วกันเนาะหกมกราถึงยี่สิบก็จะมีงาน แผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรนะทุกคนที่นี่เขาดังมากค่ะเขามีงานทุกปีค่ะจัดที่ยี่สิบวันเลยนะฮะงานใหญ่มาก บริเวณเอ่อวังจันทร์ใกล้ๆกับวัดใหญ่เลยทุกคนมาเที่ยวได้ทุกปีปลายปีเขาก็มีงานเกี่ยวกับอาหารอะไรของเขาอะนะฮะ ที่นี่จะดังในเรื่อง สถานที่ท่องเที่ยววัดนะฮะรวมไปถึงไก่ไก่พระนเรศวร นะฮะสุนัขพันธุ์บางแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนินมะปงเนินมะปรางบางละกำเนี่ยเป็นที่เกิดของ เอ่อสัตว์ประจำสัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็คือ สุนัขพันธุ์บางแก้วอ่ะทุกคนเอาแต่คุยค่ะ อืมอร่อยมากเจอกันคลิปหน้านะครับ